แฟนคลับ Official
พี่ตรี
เฮ้ยอะไรอีกเนี่ยโอ้ยบอกว่าเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบไปก็บอกอยู่
ม
ฟังไม่เคลียร์หรือไง
ไม่ ไม่ใช่บทอ่ะคือผมต้องพูดอะไรบ้างอะผมยังไม่รู้บทเลยตอนเนี้ย
ส่งบทไปให้แล้วส่งไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วและให้เตรียมอ่านให้เรียบร้อยเพราะมันต้องถ่ายทีเดียว
ในไหนอะ ส่งตอน ส่งตอนไหนวะพี่ผมไม่เห็น
ได้ถ้าเกิดกูส่งแล้วนะกูจะตบมึงมึงคอยดู
อ่าได้เลย
มึงคอยดู
ถามใครก็ได้ไม่มีใครได้บทเลยพี่
เดี๋ยวมึงคอยดูเพราะว่ากูให้ออมสินเป็นคนจัดการเรื่องบทเรียบร้อย
ไม่มันไม่ได้ส่งให้ผมเลยผมไม่ได้บท
ยังไงมึงก็โดนยังไงมึงก็โดนกูอยู่ดีไม่รู้
อ่าได้อ่า ได้ได้นะมันได้ได้
วันนี้เราต้องวันนี้มีคิวถ่ายนานด้วยยันดึกกูพูดเลยวันนี้
รู้นะ
เดี๋ยว เฮ้ย
อ่ะ
นี่มันเวลาเตรียมถ่ายงานนะเว้ยกูก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวกูทำงานแป๊บหนึ่งแล้วพวกมึงไปเตรียม
มึงมาพูดตรงนี้
แล้ว
อ่านบทไปเตรียมวางพ็อปไปเตรียมตั้งกล้อง ทำไมไม่ไปทำ
ไม่
ผมง่วง
บทอยู่ไหนพี่บทอยู่ไหนบทอยู่ไหนบท
พักพี่
บทออมสินพี่เป็นคนให้เองเป็นคนดูแลบทแล้วได้ให้
จะ แจกทุกคนแล้วแจกทุกคน
นักแสดงหรือยัง นัดได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
เพราะวันนี้มีบทนัดกับวินแต่ไอวินมึงไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยไม่รู้วันนี้พวกมึงโดนด่ากันให้หมดไปห้องประชุมด่วนไป
อะไรเอ้า
อ๋อ
ไม่รู้โทษไอวินเอาละกัน
มันไม่ได้ส่งให้ผมคนเดียวหรือเปล่ามันแกล้งผมหรือเปล่าพี่ดี
ไม่รู้ ด่าหมดไม่รู้ด่าหมดกูหงุดหงิดไม่ต้องเพิ่งส่งงานไปเสร็จแล้วก็มาเจอมึงเนี่ย
อะไร วะ มันก็มาลงที่ผมด้วยอ่ะโอ้
ก็มึงสับเพ่าเองอ่ะ ไอ้ก้าวกับไอ้บอยมาประชุมนิดนึงขอคุยกับไอ้เด็กฝึกงานมันเริ่มแบบไม่โอเคละกูเริ่มไม่โอเคละจริงคือแบบเริ่มไม่โอเคละไปนั่ง
ไม่คือ โอ้
แป๊บนึงวันนึง
เชิญ
นั่งตรงไหนอะพี่
เอ้ยงั้นเดี๋ยวมึงรอตรงนู้นก็ได้เดี๋ยวกูขอคุยกับเด็กฝึกงานแป๊บนึงถ้ามึงจะมาก็มาได้
โอเคโอเค
โอเคก็จะมีคน
โอเค
ไม่ยอมส่งให้พี่เนี่ย
ที่ไม่ใช่เด็กฝึกงานก็จะมี นัดออกมาคุณสกายออกมาเพราะว่าไม่ใช่เด็กฝึกงาน
อ่า โอเค
เด็กฝึกงานต้องรับผิดชอบให้หมด นะเพราะว่าไอวินไม่มีความรับผิดชอบคือบอกก่อนนะว่ากองถ่ายเนี่ยคือห้ามมาสายเลย แล้วเวลาถ่ายเนี่ยจะซีเรียสมากๆแล้วคือมาเจอแบบนี้คืออะไร
คือ
ฮะ
ไม่พี่
จะตอบยังไง
ก็บทผมไม่ได้บทจริงๆส่งกันในไหนอ่ะ
ก็ออมสิน เป็นคนให้บทแล้วใช่ไหม
ให้แล้วตอนให้พี่วินพี่ซอสก็อยู่ข้าง
นี่มีพยานด้วย
ซอสจริงก็ซอส
อืม อืมตอนไหนวะ
อ้าวยังไง จะรับผิดชอบยังไง
ออมสิน
ๆให้ไปแล้วอ่ะ
สรุปใครพลาดสรุปใครไม่พลาดอะไรยังไง
มึงถามไม่ซอสก็ได้พวกกูยังไม่ได้บทเลย
ให้ไปแล้ว
เดี๋ยวแล้ววันเนี้
ให้ตอนไหนวะ
ยฟังวันนี้คิวถ่ายคือที่มีถ่ายนะคือมีนัดกับมึงวิน นัดยังได้บทเลยทำไมมึงจะยังไม่ได้
ผมไม่รู้
กูบอกออมสินแล้วว่าให้ไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วออมสินก็บอกว่าให้ไปหมดแล้ว
ซอสมึงได้เหรอเพื่อน
นี่ไงมันอ่านอยู่เนี่ย
ก็ได้ทุกคนแล้วคนที่มีถ่ายอ่ะได้ทุกคนแล้ว เหลือมึงคนเดียว ทำไมสับเพ่าจังวะมึงอะ ฮะ
ไม่คือโอ้
คนอื่นเขามีความรับผิดชอบกันมึงไม่มีคนเดียวเนี่ย
พี่โทษผมไม่ได้จริงอ่ะ
ทำไมกูจะไม่โทษมึงเอาก็ออมสินเป็นคนให้บทแล้วแล้วมึงเอาบทไปไว้ไหนมึงไม่มีความรับผิดชอบเลย
คลิปยังไม่จบนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ต่อนะครับวันนี้เนี่ยพี่ดิมมีเว็บดีๆมาให้น้องๆเล่นนะครับผมนั่นก็คือเว็บ ATM-spin นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่ม ID เกม Free Fire นั่นเองนะครับผมมาขั้นตอนแรกเราสมัครสมาชิกกันเลยนะครับผมสามารถสมัครด้วย Facebook ก็ได้นะครับแล้วทางเว็บเนี่ยมีสอนวิธีสมัครและเติมเงินด้วยนะครับผมแต่ผมเนี่ยสมัครไปเรียบร้อยแล้วสิงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนละกันนะครับผมมาแล้วครับทุกคนเว็บนี้นะครับมีสุ่มอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผมอันแรกเลยนะครับก็คือสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับผมอันที่2เนี่ยจะเป็นสุ่ม ID หมวก F นะครับผมและอันที่3จะเป็นสุ่มเพชรน่าสนนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับสุด Exclusive เลยนั่นก็คือสุ่มคอมมือถือ gaming gear เฮ้ยโคตรเจ๋งอะทุกคนอย่างนี้ต้องเติมหน่อยละเราจะสามารถเติมเงินได้ทั้ง3ช่องทางเลยนะครับทุกคนดูด้วยนะครับว่าอันไหนเนี่ยเปิดการใช้งานบ้างนะครับก็ใครที่เติมเงินไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับทางเว็บเนี่ยมีสอนอยู่แล้วครับผมนะอ่ะเรามาลองสุ่มสักหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะสุ่มท่าปักธงนะครับผมก็เราสามารถเพิ่มโอกาสนะครับเพื่อลุ้นรับของแรนะครับผมหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับก็ลุ้นอยู่ดีนะครับนะงั้นเรามาจัดกันเลยละกันนะครับนะมา เฮ้ยเกือบได้เพชรบ้าเอ้ยมาอีกรอบแล้วกันนะครับนะไม่ยอมเว้ยมา เฮ้ย โอ้60เพชร มาอีกรอบมาอีกรอบครับทุกคนผมไม่ยอมนะครับมา เฮ้ยทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเฮ้ย ผมช็อกเลยเฮ้ย วอดได้มาเฉยอ่ะโอเคครับผมพอเราสุ่มได้แล้วนะครับให้เราทักไปที่เพจนี้เลยนะครับผมเพจนี้มีชื่อว่า atm-spin.com เติมเกมสุ่มรางวัลนะครับโอเคส่งข้อความไปเลยนะครับ พี่ครับผมสุ่มได้ ID ท่าปักธงครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยจากนั้นนะครับรอเขาตอบนะครับเห็นว่าเว็บนี้เนี่ยรับซื้อคืนด้วยนะถ้าเราไม่อยากเล่นนะครับทุกคนอ่ะตอบมาแล้วทุกคนงั้นโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปกันโลดนี่ทุกคนผมเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวผมทำท่าให้ดูนะครับผมนี่เป็นไงโคตรเท่สุดตรงลำโพงวัดโคตรจ้าวครับทุกคนเป็นไงนะครับโอเคครับใครที่อยากมีแบบผมนะครับเว็บนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะครับทุกคนก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับทุกคนเว็บนี้มีชื่อว่า atm-spin.com นั่นเองนะครับผมอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละเราไปดูคลิปของเรากันต่อได้เลยครับผมไป
ผม
เดี๋ยวนะออม ไอที่บทนี่ใช่ไอกระดาษนั่นปะ
กระดาษ
อันไหน
ไอ้ที่เอาไปเผาอ่ะ
ฮะใครเอาไปเผา
ไม่รู้อ่ะเห็นใครเอาไปเผาไม่รู้อ่ะ
อ้าวใครอีกอะ เนี่ยเห็นไหมไอวินเอาไปเผานี่เหรอความรับผิดชอบ เอาบทตัวเองไปเผานี่เหรอความรับผิดชอบไม่รู้มึงรับผิดชอบโดยการที่มึงต้องด้นสดเอาเองอ่านบทแบบแป๊บเดียวแล้วมึงก็ต้องขึ้นไปถ่ายเลยไม่รู้กูให้เวลามึง5 นาทีมึงรีบตามมาด้วยไปคุณสกาย
กินในบริษัท
ไปถือไมค์ซอสออมสินมาเลยเอาบทให้วินคนเดียวให้วินมันนั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว5 นาที อีก5 นาทีมึงต้องมาถ่ายถ้ามึงไม่มาถ่ายมึงเตรียมตัวโดนเลยแค่นั้นแหละมา
งั้นเดี๋ยวผมไปนะครับ
ออมสินวินมา ไม่มีความรับผิดชอบเลย เดี๋ยววันนี้ซอสจะเป็นคนถือไมค์แล้วกันเพราะว่าบอยจะเป็นคนเช็คกล้องเป็นตั้งค่า frame rate เกี่ยวกับกล้องอะไรอย่างนี้ส่วนนัท ไอ้นัทกูเพิ่งด่าไอ้วินไปมึงอีกคนใช่ไหม นัทหนึ่ง นัทน้องรัก นัทสองออมสินไปตบมันเร็วไป
เฮ้ย
นัทหนูขอโทษนะ
อุ้ยเฮีย
มาเร็วๆไปถ่าย เร็ว
เอาอะไรวะ
มาพี่ผมพร้อมแล้วพี่
อ่ะเดี๋ยวบทก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยจะคิดภาพจำลองนะว่าตรงเนี้ยคือสถานีตำรวจตรงเนี้ยคือที่นั่งของไอ้นัท นัทจะรับบทเป็นโจ ส่วนวินจะรับบทเป็นเซฟโอเคไหม
ครับ
คือเรื่อง character เนี่ยคือเคยอธิบายไปแล้วรอบประชุมรอบที่แล้วก็คือน่าจะรู้กันแล้วอ่านบทกันเรียบร้อยแล้วยกเว้นไอ้วินคนเดียว
อะไรวะ
ก็คือบทเนี้ยก็คือตามบทไปเลยนะอารมณ์ขอแบบแน่นๆเลยนะโอเคไหมเพราะมันเป็นซีรีส์สืบสวนที่ต้องเตรียมลงแล้ว อ่ะส่วนกล้องบอย frame rate พร้อมไหมปรับสัก30พอนะเพราะว่ามันไม่ได้ slow อะไรเยอะ
โอเคโอเคโอเคละ
เป็นบ้าเลย
คุณสกายทำอะไรอ่ะ คุณไม่ได้ทำอะไร
หน้าที่แจกกาแฟ
อ๋อคุณสกายทำพ็อปกับไอ้ก้าวนี่หว่าโอเคส่วนออมสินบทเดี๋ยวถือไว้เลยเดี๋ยวเผื่อยังไงมันก็ต้องมีพลาดอยู่แล้วถือบทเตรียมให้อ่านเลยโอเคกล้องพร้อมไหมกล้องพร้อมไหมไม่พร้อมไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
ไม่พร้อมครับ
โอเคมา3 2 1 action
โหพี่โจพี่ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อืม
แล้วพี่โอเคไหมอ่ะ
ไม่จะบอกซอซีได้ไหมวะมึงมีหน้าที่สวนก็
cut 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 โอเคเข้าใจว่านัดอันนี้กูไม่ได้ลำเอียงนะโอเคเข้าใจว่านัดแม่งลิ้นพันอันนี้ก็ข้อผิดของมันแต่มึงวินมึงขอแบบอารมณ์แบบใส่หนักๆนี่แหละเหตุผลที่มึงไม่อ่านบทนี่แหละมันเป็นอย่างนี้ไง มึงใส่อารมณ์ดิมึงใส่อารมณ์ใส่ inner เข้าไปอีกแบบกำลังสงสัยใครสักคนอ่ะมึงลองคิดสภาพว่าไอเนี่ยคือพี่ชายมึงจริงๆอ่ะ แล้วมึงลองคิดว่ามึงทำงานที่เดียวกับพี่ชายมึงอ่ะ แล้วมึงสงสัยว่าพี่มึงทำไมยังไม่กลับบ้าน โอเค
โอเคครับ
ส่วนนัดก็แบบใส่อารมณ์ไปเลยแบบหงุดหงิดมึงอย่ามาเซาซีกูได้ไหมวะอะไรอย่างงี้โอเคไหม
ได้เลย
เออ ห่วยอ่ะถ้าไม่เคลียร์ออมสินเอาไปแจกบทก่อนไหมเอาบทไปให้วินอ่านอีกรอบไป
มีแล้วผมมีแล้ว
โอเคออมสินถอยไปก็ได้ พร้อมแล้วบอกแค่นั้นแหละซ้อมกันไป
พร้อม
เก้าเสียงไอ้ตรงนั้นน่ะดีไหมที่ mix ไว้อะโอเคใช่ปะ frame rate อะไรดีแล้วใช่ไหมคุณสกายดูให้หน่อยดีปะ โอเคแล้วเนาะ โอเคนะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
โอเคกล้องพร้อมอะไรพร้อมไมค์พร้อมไฟพร้อม โอเคพร้อมยัง
พร้อมจ้า
โอเค3 2 1 action
พี่โจพี่ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อืม
แล้วพี่โอเคไหมอะ
มึงอย่ามาเซาซีไหมวะมีหน้าที่สืบสวนก็ทำไปดิกูรำคาญ
ก็ได้ผมไม่ยุ่งก็ได้พี่แต่ว่าวันนี้จะมีผู้กองจากในตัวเมืองมานะพี่เขาบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับพี่อ่ะ
คัดขอแบบมัน วินมันเหมือนมึงแบบมึงท่องบทออกมามึงไม่ได้ใส่อารมณ์ออกมา
ก็ท่องอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยทางอยู่ข้างหน้า
มึงจะท่องทำไมมึงก็ลองคิดว่าเป็นเหตุการณ์จริงๆสิ มึงอย่าลืมนะนี่มึงฝึกงานอยู่นะเว้ย
ครับ
เออ
ผมฝึกต่อไม่ใช่เหรอมันแสดงเฉยเลยนะ
ถ้ามึงเอาไม่ฝึกมึงฝึกงานตำแหน่งอะไรมึงตำแหน่งต่อแล้วมึงก็ต้องตำแหน่งเบื้องหลังเบื้องหน้ามึงก็ต้องทำ
เขาตาย
เพราะมึงเรียนสาขานี้ช่วยไม่ได้ เออ แล้วอีกอย่างถ้ามึงจบมึงไม่จบก็อยู่ที่กูแล้วแหละ ถ้ามึงเรียนไม่จบอะ อยู่ที่พวกกูเนี่ยกูบอย9นัดเนี่ยอยู่ที่พวกกู4คนละตอนเนี้ยคุณสกายด้วย5คน นั่นแหละ
เดี๋ยว
พวกมึงด้วย3คนเลยถ้าไอวินเนี่ย มึงต้องประคับประคองไอวินดีๆนะ2คนนี้
ใช่
เฉยเลยเฮ้ย
นั่นแหละ
ตอนไม่ได้เลยกูเนี่ย
อ่ะอีกรอบนะ
มึงแหละ
อ่ะใจเย็นใจเย็นอีกรอบ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะบอยให้สัญญาณเลยก็ได้เดี๋ยวกูคอยดูเอง
อ่ะ3 2 1 action
พี่โจพี่ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อืม
แล้วพี่โอเคไหมอ่ะ
มึงอย่ามาเซาซีไหมวะมีหน้าที่สืบสวนมึงก็ทำไปดิกูรำคาญ
อ่ะผมไม่ยุ่งก็ได้พี่แต่ว่าวันนี้จะมีผู้กองจากในตัวเมืองมานะพี่เขาบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับพี่อ่ะ
คัดมัน เอ้ย มึงไม่ได้ฝึกบทมาแล้วมัน
ผมเพิ่งเล่นหมดแค่3 นาทีอะพี่จะเอาอะไรกับผมเนี่ย
และกูให้เวลาตั้งเดือนหนึ่งมึงไปทำอะไร
อ่ะ ตัดคลิปให้พี่ไง
ก็รู้แต่คนอื่นเขาก็ต้องฝึกไหมคนอื่นเขาก็ต้องทำนู่นทำนี่ไหม มึงไม่ใช่
ใจเย็น
ทำแค่หน้าที่เดียวเหรอคนอื่นเขาทำตั้งหลายหน้าที่
เออผมผิดจริงแหละเออ
พี่
แล้วมึงเอาบทไปเผามึงบ้าเปล่าวะ
ก็บอกว่ามันขาดเชื้อเพลิงในการกินหมูกระทะพี่มันต้องไปจุดไฟป่ะไอ้พวกเนี้ยตัวไอ้ซอสในตัวยุนะพี่ไอ้หมด
อะไรอย่ามาโบยใคร
กูบอกกูแบบเชื้อเพลิงมา
พอเปลี่ยนฉากเลยเปลี่ยนฉากไม่เอาฉากนี้แล้ว ฝ่ายพ็อปคือสกายกับก้าวใช่ไหมเปลี่ยนเป็นฉากไอ้นี่เลยฉากร้านเหล้าเลย โอ้ปวดหัว
ไปแล้วเก้า
ซอสมึงอยากกูเผามึงไง
พักกอง
อะไรอะไร อะไร
บอย
ว่า
เราควรทำไงดีกับไอ้วินวะ
ไม่รู้ดิก็ ให้มันฝึกหน่อยก็ได้อย่าไปอะไรมัน
ไม่ไอเรื่องฝึกกูพอเข้าใจเว้ยแต่แค่แบบกูโมโหตรงที่ว่ากูให้เวลาเป็นเดือนหนึ่งแล้วอะ มันไม่ได้อ่านบทไม่ได้อะไรเลยอะโอเคถ้าเกิดมันฝึกอยู่มันก็มาถามหน่อยก็ได้ว่าเออพี่แบบนี้คือยังไงแบบนี้คือยังไงกูจะได้เทรนให้ถูกแต่นี่คือไม่ถามเลยมีแต่ซอสกับออมสินที่เป็นเด็กฝึกงานที่มาถามเนี่ย วินไม่มาเลยตอนแรกกูคิดว่าเออไอวินมันแสดงได้แหละเพราะว่ามันก็เรียนมากูก็นึกว่ามันแสดงได้แต่ทีนี้พอให้บทไปปุ๊บบทก็ไม่อ่าน เสือกทิ้งบทอีก
อ่านความรับผิดชอบ
ซอสมึง
นี่นะ
ดูเพื่อนมึงดีๆด้วยนะดูแลเพื่อนมึงดีๆด้วยประคับประคอง
ไม่จบคือไม่จบเลย
โอเคเดี๋ยวเอานาฬิกาออกด้วย โอเคตอนนี้ทุกคนพักกล้องก่อนเดี๋ยวให้ทีมพ็อปเขาจัดการก่อน โอเคไป
ควรมีต้นไม้
ไอ้นัทอยู่ไหนวะ นัท
งานแค่ว่า2 เดือนแล้ว
นัท ฮัลโหล นัทสุโนะ อยู่ไหนอะ นัท ไอ้นัท
อ๋อนัทสุโนะหาย
ไอ้นัทหายทุกคนไอ้นัทหายโทรตามไอ้นัทดิ
เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ไหน
นั่งอู้อยู่พี่ นั่งอู้อยู่
ไม่เวลาพักไม่ได้ว่าอะไรว่าแต่มึงทำอะไร
ทำเองนะ
เฮ้ยเอาสักชามดิ
สักชามมาได้ไปเลย เสียมา
พวกมึงไปรอเลยด่วนไป สักชามเอามาไว้เอามาให้พี่ก็ได้มา พี่ไปไว้ที่ต้องถ่ายคลิป ไปได้เวลาถ่ายคลิปแล้วถ่ายหนังไป มาเอ้ยเดี๋ยว ซอสเร่งแอร์ให้หน่อยร้อนมากเลย
โอ้ รีโมทอยู่ไหน
รีโมทอยู่กับใครวะ รีโมท
แอร์ตั้งกี่ตัวเนี่ย4 ตัว
อยู่ข้างบน
เมื่อกี้เห็นวางอยู่เนี่ยไปไหนแล้ว
รีโมทก็วางไว้อยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ
รีโมทอยู่ห้องทำงานพี่ดี
มันรีโมทใครรีโมทมันมึงเอาไปขึ้นไปทำพ่อมึงแล้วมึงก็ขึ้นไปหยิบสิ โอ้ย
หายเลย
มาอะไรของมึงเนี่ยรีโมทแอร์กูก็อุตส่าห์แยกไว้แล้วว่าห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มึงก็จะเอาขึ้นไปข้างบนอีก
ผมจะเจอสถาน
ไปโอ้ ประสาทจะเด็ก
แล้วไรนะไปละ
นั่นแหละ เดี๋ยวออมสินเดี๋ยวเอาบทให้นัทเลยฉากต่อไปฉากตลาดอันนั้นมันอ่านแล้วแหละแต่แค่ให้มันทวนนิดนึง
ทั้งฉากตลอด
หลับ
พี่มันหลับอ่ะพี่
ตลาดเฮ้ย
โอ้ย
มึงนี่เป็นไรเนี่ยหลับบ่อยเหลือเกิน
นอนดึกแน่นัด
เมื่อคืนดูหนังปะเปล่า
บอยเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูขอจัดมุมกล้องให้
พี่นัทเอาบท
ได้
เอาพี่หมดแล้ว
ประมาณนี้แล้วกัน
เดี๋ยวบอกให้
อ๋อบทนี้อ่านแล้ว
เดี๋ยว
เช็คแป๊บนึงเดี๋ยว
เอากล้องตัวนี้มาก่อนเอาละฉากนี้ใช้กล้อง2ตัวนะ
ก้าวมาช่วยหน่อย
มองมุมกันให้ดีนะ ไอ้มุมนี้ก็
ก้าวช่วยกล้องตัวอยู่ไหนดีมาอยู่ไหนดีอยู่ไหน
นี่กูวางให้กูวางมุมให้นี่ประมาณนี้ก็คือให้เห็น
ก้าวเช็คเลย
โอเคฉากหน้ากับฉากหลังโอเคเยี่ยม ได้แล้วไอ้บันไดนี้ไม่ต้องแล้วเนาะ เราต้องเพิ่มอะไรอีกไหมวะ
ย้ายไม้ไหมพี่
ใช่ต้องย้ายไม้เพราะอาจจะเห็นกล้องอาจจะโผล่ ขอดูแป๊บนึงนะอันนี้โอเคละ
ไว้ไหนพี่ ไม่อะ
ไม่เก็บไว้ข้างหลังเลยไว้ข้างหลังเลยมันจะมีเลนชักอยู่เอาไว้เลยเดี๋ยวออมสินโอเคไหนๆออมสินก็ว่างแล้วออมสินเอาบทมาให้พี่เลยเดี๋ยวพี่รับหน้าที่นี้ให้ออมสินไปเป็นบาร์เทนเดอร์ที่นู่นให้ไป
โอเค
อันนี้คือบทแบบด้นสดนะแบบไม่มีบทนะอันนี้ด้นสดไปเลย
อันใช่ไหมพี่
คือถ้าเกิดมันไม่มีบทให้ออมสินพูดออมสินก็แค่ทำนู่นทำนี่ไปก็แค่แบบทำเป็นหยิบของทำเป็นหั่นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้
ใครดูกล้องตรงนี้สกายได้ไหม
ได้ดูได้
โอเคนั่นแหละแล้วเดี๋ยวซอสเอาไงดี
ตึ๊บ
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
เคดีกล้องดี
กล้องดีโอเคกล้องที่2โอเคใช่ไหม
โอเคไหมคุณสกาย
โอเค
โอเคซอสงั้นซอสค่อยถือบทให้พี่หน่อยแล้วกันเผื่อแบบมีอะไรพลาด โอเค มาถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 action
มึงรู้ป่ะผู้ก่อนั่นมันประสาทบ้าฆาตกรจะตัวหน้าแท้ๆเปิดพูดว่าอะไร
เดี๋ยวนั้นเมื่อมันไม่ใช่ฆาตกรที่จำเสียงมันได้
คนบ้าอะไรหูดีขนาดนั้นวะ
เอาหน้าพี่กลับมันเถอะเดี๋ยวพี่ตีด่านะ
เอ้ย
อ้าวนี่ไงพี่ตีเข้ามาพอดีเลย ขอตัวสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับฮะอะไรนะ
อะไรวะ
เดี๋ยว คัด มึงฮัลโหลฮะอะไรนะแล้วมึงไม่ถือโทรศัพท์ล่ะ เว้ย
ก็เลยนะใช่เพราะมึงโทรศัพท์กูมาไว้
ในบทมันก็มีกูก็เขียนอยู่ว่าฉากนี้มึงต้องถือโทรศัพท์นะ
เอาไปโทรศัพท์วิน
แล้วเมื่อกี้หลุดเฟรมได้มั้งเนี่ย
เออ
เนี่ยวินเวลาออกมาตรงนี้ก็ได้วินเนี่ย
อะไรเนี่ย ไหวปะเนี่ย
ไม่
มึงเดินออกมาตรงนี้เดินมาตรงนี้พอมันจะเห็นกล้องมึงพอดี คือมึงเดินผ่านกล้องเนี้ยต้องไปโทรตรงเนี้ยโอเค
ได้
อ่ะ
ได้
เอาใหม่เทค2มา
งาม
โอเค
3 2 1 action
มึงรู้ป่ะอุปกรณ์นั่นมันประสาทบ้าฆาตกรจะโตหน้าแท้ๆแล้วเปล่าพูดว่าอะไร
เดี๋ยวนั้นหมดฉันจะ โทษ
cut เอาใหม่โอเค take 3เอาเลยต่อเลยนะทีเดียวเลยนะ พอมันนี่มันก็มืดแล้ว3 2 1 action
มึงรู้ป่ะอุปกรณ์นั่นมันประสาทบ้าฆาตกรตรงนั้นแท้ๆแล้วบอกพูดว่าอะไร
เดี๋ยวนั้นหมดมันไม่ใช่ฆาตกรฉันจำเสียงมันได้
ชิคนบ้าเลยหูดีขนาดนั้นวะ
เอานะพี่กลับบันเทิงเดี๋ยวพี่ตีด่านะ
เอ้ย
เอ้ยพี่นี่ไงพี่ตีเข้ามาพอดีเลยเดี๋ยวรับสายแป๊บนึงนะพี่
เออ
ฮัลโหลครับ อะอะไรนะพี่
อะไรวะ
cut โอเค อันนี้คือฉากไม่ถึงขั้นที่ perfect เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคเก็บเอาไว้ก่อนเก็บเอาไว้ก่อนแต่ยังไงต้องถ่ายใหม่แน่นอนแต่เก็บเอาไว้ก่อนเก็บฉากนี้ไว้ก่อนโอเคก็วันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ถ่ายแค่2ฉาก2ฉากก็ล่อไปในกี่ชั่วโมงอะเนี่ยมืดเลยเนี่ย
ก็ไปนอนก่อนแล้วกันนะ
นะ โอเคเจอกันทุกคนปิดพักกองส่วนไอ้วิน นั่นไงไปก่อนใครเลยมึงเอาบทนี่ไปอ่านด้วย ไป
โอ้
เอาไป
โอเคทุกคนปิดของเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บของทุกคนเอาโหเก็บไว้เหลือเกิน
เข้าห้องเลยไปเข้าห้องกัน
ไปอ่านบท
ไปอ่านบทไปโอ้ยนี่เช้าของอีกวันแล้วเหรอเนี่ย อ้าว สรุปมันเช้าหรือมันมืดวะ
ผมว่าพี่ไม่ได้นอน
ว่ามึงตาฝาดเดียวว่ามึงตา
พี่เบลอแล้วพี่
เหรอ ไปนอนไปแยกย้ายเดี๋ยว
แล้วพรุ่งนี้มีถ่ายไหมเนี่ย
พรุ่งนี้มีถ่ายต่อพรุ่งนี้นัดประมาณ 5:30ถ่ายนอกสถานที่ที่ไม่ใช่ฉาก green screen แบบนี้ คนที่มีฉากก็คือทุกคนในนี้แหละ ยังไงก็ต้องทุกคนในนี้แต่ไม่มีฉากเราก็เป็นเบื้องหลังอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยว คนที่เหลือพักผ่อนได้ยกเว้นคุณสกายมานี่กับผมหน่อย ก็เดี๋ยว จะให้ทำอะไรนิดนึงอ่ะทำพวกพ็อปอะไรเพิ่มอ่ะผมว่าอยากได้พ็อปพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ผมพูดไม่ถูกต้องมานั่งคุยกับผมก่อนอ่ะผมถึงจะแบบนึกออกแบบจะปิ๊งออกว่าอ๋อมันคืออะไรยังไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณสกายเอาเก้าอี้มานั่งกับผมตรงนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดคอมแป๊บนึงนะคุณสกายเอาเก้าอี้มานั่งโลด
ฉันยังคิดถึงมีแต่รักของเราเท่านั้นที่ทำให้ฉันนึกถึงและฉันยังคอยติดตามยังแอบส่องเฟซและ IG ทุกครั้งที่ความทรงจำมันแจ้งขึ้นมาทำเอาฉันเศร้าทุกทีโอ้ที่รักฉันอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนฉันแอบหวังให้เธอกลับมาจนฉันน้ำตาแทบไหลโทรศัพท์ของฉันยังตั้งรูปของเราสองคนแต่ตอนนี้เธอจากไปแล้วไม่มีใครให้ซุกซนทุกอย่างกำลังลงตัวกำลังจะไปได้ดีเรากำลังจะสร้างครอบครัวเธอเป็นภรรยาฉันเป็นสามีเช้าวันนั้นเวลา7 โมงเป็นแสงอาทิตย์กำลังจ้าเธอเปิดประตูเข้าห้องมากอดฉันจนฉันตกใจแทบบ้าฉันดีใจที่ตื่นขึ้นมามีคนงอแงแต่เธอไม่ได้งอแงแต่เธอกำลังท้อแท้เธอบอกกับฉันว่าเราสองคน